สวัสดีค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะที่นิดบอกว่านิดไปหาหมอ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าหมอเขาจะบอกว่าอาการเป็นอะไรนะคะ เมื่อวานนี้ได้ไปหาหมอแล้วก็ไปหาหมอที่ซังกาแลนนะคะ หมอก็ เอาเครื่อง TC สแกนที่เราไป เข้าเครื่อง TC สแกนให้เราดูนะคะ ว่าปอดเรามีเชื้ออะไรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราส่งเสลด เสมหะนะคะ ไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ แต่หมอก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับโคโรนานะคะ วันนี้มาแชร์และแบ่งปันเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไป ส่ง เสลดไปให้คุณหมอนะคะ แล้วก็ จะได้ รับการรักษาตามขั้นตอนต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็น ให้ส่งกำลังใจมา ให้วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามใหม่มาเรื่อยๆทุกวัน วันนี้แข็งแรงแล้วค่ะ ดีขึ้นแต่เหลือแค่ยังมีไอนิดหน่อย แล้วก็ตอนกลางคืนไอจะเยอะหน่อย นะคะ แล้วก็แต่ อาการรวมๆก็ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจะ มาคุยกันต่อนะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปส่ง เสลดไปให้คุณหมอตรวจก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ